คุณนะครับ อันเนี้ยหนูจะส่งแล้ววันนี้ป๋าให้หนูเซ็นตรงท้องมันไปไหมคะ ป๋าให้หนูเซ็นไหม ตรงท้อง ตรงใดก็ได้จ้าเซ็นแม่นบ่จ้า ทักทายปีนี้ยังเล่นอยู่ใช่ไหมคะยังไม่เลิกเล่นใช่ไหมอ๋อปีนี้พักผ่อนแล้วค่ะเจ็บเข่า หอยเชอรี่ราคาดีนะครับค่ะ นี่ทุกคนนี่มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนี่ นี่ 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 ไหนอีกนี่นี่นี่ แล้วก็นี่ เยอะเยอะเยอะมากนี่สีแล้วเราก็จะเอามาลงตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสีขาวนะคะตอนแรกอะ สั่งได้ตัวละ259 บาทส่งฟรีถ้าใครสนใจคลิกเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะแล้วก็ไปคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์สั่งได้เลยค่ะ อยากได้สีอะไรบอกได้นะคะ นี่สีเยอะแยะมากมาย สายฮะสีสายลุงสวยมากพี่หน้าสายลุงอะไรอยู่อำเภออะไรอยู่อำเภอเมืองจ้า อำเภอเมืองจ้าอำเภอเมืองจ้า เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแล้วก็ทำให้ดูเอาไหมเอาไหมเอาไหม ถ้าว่างๆนะ เราจะมาไลฟ์สดแล้วก็ทำให้ดูเอาปะ ตุ๊กตาหมด นู่น ทำเสร็จแล้วอยู่ในห้องนู่น รอแห้งประมาณ2 วันนะทุกคน รอมันแห้งประมาณ2 วัน เอาค่ะ ได้เลยเดี๋ยวรอตุ๊กตามาก่อนเนาะแล้วเรามาไลฟ์สดกันน่ารักขอบคุณครับ เสียดายจังบ่ได้ดูคนสวยเล่น น้ำแน่น้ำแน่คืออะไรคืองามแท้สาวยโสขอบคุณค่ะน้ำแน่คือหยังจ้ะ น้ำแน่ เอาคือหัว <laughs> มันจะสวยโพดข้อยว่า <laughs> ไม่รู้มันจะออกมาเป็นสีอะไรอะถ้าทำสีนั้นนะ เอาสามสีก็ได้งั้น เอาสามสีก็ได้งั้น เอาแบบไหนอะเอายังไง <laughs> โอเคนะคะทุกคนฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจนี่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 น้องหมีเลอะเทอะนะคะ กดเข้าไปสอบถามได้นะคะ ที่โปรไฟล์หน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์กดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ259 บาท 23 เซนส่งฟรีนะคะทุกคน 259 บาทส่งฟรี ฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจฝากด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว ลงไลฟ์แล้ว มาวันละนิด วันละหน่อย พอให้หายคิดถึงกัน พอให้ได้ไม่ลืมกันนะคะ จะไปกินข้าวแล้ว โอเคนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ แล้วก็คอย support ตลอดมานะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ